อ่ะไงนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
นี่
ผมคือ เพิ่มพูนนะ เพิ่งเกิดได้ไม่นานเลย นี่แล้วทุกวันนี้นะเราก็ได้เกิดมาเจอทุกคนแล้วนะครับ ใช่ไหมฮะ เดี๋ยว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 ครับ ไม่เอาไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นโทษครับโทษสวัสดีครับ น่ารักไหมครับ ผมว่าน่ารักมากเลยครับ หมายถึงคนดูทุกคนนะนี่
ไหนพาไปอีกคนนึงสิ
สวัสดีครับผมปรากฏตัวแล้วฮะ
อยู่ไหนเอ่ย
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะซ้อมเต้นแบบไม่มีครูด้วย
โอ้ยสุดยอดเลยมัน
นี่ ซ้อมเต้นแบบไม่มีครูแล้วก็ไม่มีดนตรีด้วยไม่รู้เหมือนกันเนอะเหมือนกันเนอะอู้เราซ้อมเต้นกันยังไงเนี่ย
เท่สุดสุดสุดเท่เลยมีเก้าอี้ที่นั่งด้วยงงมาก
เออมีเก้าอี้เซ็ตมาสองตัวด้วยอ่ะซ้อมเต้นแบบ
ซ้อมเต้นแบบปังจริงๆเลย
ซ้อมเต้นแบบยุคใหม่อ่ะเขาซ้อมเต้นเขาไม่มีดนตรีกัน
ซ้อมเต้นแบบไม่มีดนตรีเรามี จังหวะในหัวใจก็พอแล้ว
เอ
เออ
เออใช่ไหม
อจังหวะที่หัวใจเต้นยังไงอะ
จังหวะในหัวใจเต้นยังไงดีจังหวะหัวใจ
ตึกตัก
น้องจะเล่นมุกพี่บี้แล้วนะ
ตึกตัก
โอเคมาค่ะวันนี้มาไลฟ์บุกห้องซ้อมกัน
ครับนี
เย
เป็นยังไงกัน่บ้าง้ตื่นเต้นไหม
เราบุกห้องซ้อมที่หมายว่าเราอยู่ในห้องซ้อมไม่ได้แปลว่าพวกเราซ้อม
ใช่เราบุกห้องซ้อมมาของพวกเรา
วอร์ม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 เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมคะ
อ่า
ตื่นเต้นทุกครั้งครับผมที่จะได้เจอทุกคนนะผม
นั่งไหม
นั่งก็ได้นะจริงๆ
นั่งเลยเหรออ่ะนั่งเลยนั่ง
นั่งเลยนั่งนั่ง
ไม่เอ้าแล้วมันจะมีเก้าอี้ทำไมอ่ะ
เลย อ่ะนั่งเลย เดี๋ยวจะมีการกลับกล้องเกิดขึ้นนะคะ
กลับกล้องไงครับอ๋อกลับกล้องกลับกล้อง
กลับกล้อง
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 อ่ะโอเคอ่ะปิดไว้ก่อนนะคะแล้วก็หมุนโอเค
เออเออ อีกหนึ่งทีมงานก็ไม่เสียหายนะครับผม
กดกดกด โอเค
นี่
อ่า
อ่าสวัสดีครับ
อ่า
อ้าวกลับกล้อง
โอเค อ่ะดึกๆเข้ามาทุกคน
วันนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงทุกคนน่าจะยังไม่ค่อยตื่นกันเท่าไหร่ใช่ไหม
อันนี้เป็น live at lunch
ทุกคนหรือเรา
<laughs> live at lunch หรือเปล่า
อ๋อ Live at Lunch
ไลฟ์เป็นรันโอ้โหเราไม่ทำมากี่ปีแล้วไลฟ์เป็น
ให้ทุกคน
สองปีแล้ว
รันนะ เออ
ช่วงแต่โควิดอะเนาะ Oops sorry โอเค มา พูดคุย
ก่อนอื่นเลยผมขอพูดนะครับว่าตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าคอนเสิร์ตอาทิตย์หน้าแล้วเนี่ยอีกเจ็ดวัน เวลาใกล้แล้วด้วยคือเนี่ยสมมติเป็นอาทิตย์หน้าเนี่ยเวลาประมาณเที่ยงเนี่ยเรากำลังจะเตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตแล้วเพราะฉะนั้นแล้วผมกับภูวินนะครับผมอยากจะให้ทุกคนมาเจอผมเยอะๆนะครับกับนี่เพิ่มพูนนะเพิ่มพูนเขาเพิ่งเกิดมาเขาก็อยากจะเจอแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะครับเพราะตอนนี้
อืม ใช่ ใช่ครับ
บัตรเหลืออยู่สามารถซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
อือฮึ
เพราะรอบของพวกเราสองคนวันที่ยี่สิบสี่กันยายนเวลาบ่ายโมงนะครับผม
ครับผมซึ่งพวกเราสองคนก็ซ้อมกันเยอะมากๆแล
ซ้อมเยอะสุดๆเออนี่พวกเราพวกเราสองคนนะครับทำงานกันอย่างหนักแล้วก็พยายามแบ่งเวลามาซ้อมเพื่ออยากทำโชว์ดีๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ
้ ว <laughs> ใช่พวกเราสองคนซ้อมกันเยอะสุดๆเลย
เออ
สุดๆเลย
อืม
ไหนมาอัปเดตกันหน่อยช่วงนี้เป็นไงบ้างซ้อมเยอะมาซ้อมเยอะแล้ว
โอ้ย
ว่าทำงานอย่างหนัก งานอะไรบ้างช่วงนี้
ครับผมช่วงนี้ก็ทำแต่งานนะครับผม
ช่วงนี้ทำแต่งานเลยครับผมก็มีไปอีเวนต์มีไปเจอทุกๆคนมีไปถ่ายงานถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นด้วยอ่า
อื มใช่
ก็นั่นแหละครับทุกคน
ก็อยากจะพูดมากแต่ก็พูดกันไม่ได้อีก
พูดกันไม่ได้นะครับก็เดี๋ยว
เออ
มันก็คงรู้กันแหละครับแล้วนี่บัตรเหลืออยู่นะครับย้ำอีกรอบผมจะขายเต็มที่เลย
เนาะ
เพราะผมอยากให้คือเราสองคนอยากจะให้แบบมาที่ฮอลล์แล้วก็มีคนเต็มฮอลล์อย่างเงี้ย
เออ
นี่ไงก็พอมันกี่ที่นะสองพันห้าหรือสามพัน
สองพัน
ประมาณสามพัน
ประมาณสามพันใช่ป่ะเนี่ยคนดูสี่พันเนี่ยเนี่ยก็
ประมาณสามพัน เนี่ยถ้าทุกคนถ้าทุกคน
เกินพอแล้วเกินพอแล้ว
ถ้าทุกคนซื้อนะครับผมถึงแม้ว่าบางบางคนนะครับผมบัตรข้างหน้าอาจจะขายหมดแล้วอาจจะยังเหลือข้างหลังอยู่ก็จริงๆแล้วข้างหลังก็มาเจอพวกเราได้นะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะพยายามเดินไปให้ใกล้พวกคุณที่สุดนะครับ
จริง
อืม
นั่นแหละ
ผังเวทีเรามีแบบแง่งออกไปอย่างงี้แปลว่าเข้า
ใช่แพงไป
มีตะเกียบ
ถึงทุกคนแน่นอน
เข้าถึงทุกคนแน่นอนเลยมีตะมีมีแท่งตะเกียบ
ใช่
ฉันเรียกฉันเรียกว่าตะเกียบ
อยู่ นะฮะ
เดินไปตรงตะเกียบ
ใช่มีแท่งตะเกียบคือหลายๆคนจะคิดว่าเออแบบโอ้อยู่ไกลจังเลยอ่ะอยู่สุดเลยอ่ะไม่แบบจะได้เจอพวกเราไหมได้เห็นพวกเราไหมผมบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหนพวกเราก็จะทำให้มันใกล้เองนะ
เฮ้
เราไม่รู้
ย
อีกไกลแค่ไหน
แค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับซื้อบัตรนะครับ
ไม่ได้ ลิขสิทธิ์
อ่ะเจ็ดวิโอเคได้อยู่ มาตอนนี้ให้คะแนนเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซ้อมได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อ ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมก็คอนเสิร์ตที่หน้าแล้วนะก็ต้องซ้อม
เออ
ครับ
ให้ได้เยอะแล้วสินี่
มึงเงินล่ะ โอเค ตอนนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีการถามถามมาทุกคู่แล้ว
ครับ
เรื่อง dress code ขอ dress code หน่อยค่ะสำหรับคู่ปอนภูวินอยากให้แฟนคลับแต่งตัวมาด้วย
Dress code
dress code อะไร
Dress code อะไรล่ะครับ
ตอนแรกเมื่อกี้พูดกันเล่นๆว่าแต่งตัวเป็นคนก็พอแต่ว่าคิดไปคิดมาอ๋อมีบางบางวันเขาก็ไม่ได้แต่งตัวมาเป็นคนเนาะ
บางวันบางวันแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมนบ้าง
เพราะเพราะว่าว่าสไปเดอร์แมนก็เคยมีมาแล้วต้นไม้ก็เคยมีมาแล้ว
เคยมีมาแล้วใช่เป็นเทเลทับบี้ก็เคยมีมาแล้ว
ก็เลยก็เลยแบบอ๋อเออว่ะจะบอกเขาให้แต่งตัวเป็นคนมันก็คงไม่ได้เนาะ
Dress code จริงๆแล้วอยากให้มีเหมือนกันเพราะว่าผมว่ามันเป็นอะไรที่ จะเจอแล้วรู้เลยว่าเป็นแฟนคลับพวกเราอ่ะ
อืม
อ่าผมอะไรดีครับคุณโบเวนคิดกันคิดกัน
แต่งงานคู่เราสองคนปิดฮอลซะขนาดนั้นคงไม่รู้ว่าเป็นแฟนคลับพวกเรา
เออ
ไม่แต่ว่าวันนั้นจะมีจุงดังมาหน้างานด้วยนะ มีแฟนคลับจุงดังมาด้วยเพราะว่าคุณอะรอบเดียวกับจุงดังไง
อ๋
รอบแบบ
อ๋อวัน
อ
วันเดียวกับจุงดัง
เดียวกัน
อ่า
ทำยังไงให้แฟนคลับ outstanding ออกมาให้มากที่สุด
เอาเป็นว่าอย่างแรกเลยก่อนที่จะไป dress code นะผมถึงแฟนคลับ
ของจุงนำเป็นอะไรนะสีเหลืองใช่ปะ
สีเหลือง
ยางสีเหลือง
ของเราเป็น yellow
เป็นสีเหลืองหรือกับฟิวชุดนักเรียน
เฮ้ยนี่เราเราพัฒนามุกมาแล้วนะ เออ สีฟ้าเหรอครับเป็นอะไรดีนี่แต่งตัวเป็นน้องเพิ่มพูนก็ได้นะ
เออแต่ตัวเป็น
แต่ตัวเป็นพระภูมิก็เลยทาตัวเป็นสีส้มทาหัวเป็นสีฟ้า
อ่า
อวตารเดส
โอ้โห
หรือหรือหรืออยากจะแต่งเป็นสไปเดอร์แมนหมาผมอีกก็ได้นะครับผมถ้าเกิดทุกคนแบบ ไม่ร้อนกันเพราะในฮอลน่าจะหนาวด้วยสไปเดอร์แมนจะเป็นชุดที่
ได้สิ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกันหนาวได้ดีนะครับผมคือผมเห็นชุดสไปเดอร์แมนเนี่ยทุกคนผมบอกเลยใครที่ใส่ชุดสไปเดอร์แมนมาหาผมนะผมจำได้แน่นอนเพราะว่าล่าสุดไป
เหรอ
fan meet มาผมเห็นคนใส่ชุดสไปเดอร์แมนผมจำได้ขึ้นใจไม่ลืมเลย
จำได้ว่า
จำได้ว่าเดี๋ยว
จำได้ว่ามีชุดสไปเดอร์แมนมาแต่จำหน้าเขาไม่ได้เพราะเขาใส่หน้ากาก
เดี๋ยวหน้ากากใช่
แล้วถ้าวันนั้นอยู่ดีมีสไปเดอร์แมนมันจะเกิดเหตุการณ์นี้ปะที่ทุกคนชี้กันอะ
ยังไงโอ้ผม
นึกสไปเดอร์แมนเนี่ย
เป็นผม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 ร้องไห้โชว์เลยเพราะแบบทุกคนใส่ชุดสไปเดอร์แมนมามันเหมือนแบบ
ร้องไห้ด้วยความดีใจ
ร้องไห้ด้วยความตกใจ <laughs> เราเล่นเราเล่นครับอ่า
ไม่แต่เอาดีๆ dress code เราจะเป็นยังไง ดี
dress code เราเอาเป็นสี สีอะไรวะ สีส้มก็ได้นะเอ้ยสีสีสี
เฮ้ยส้มจะซ้ำกับฟอนบุ๊กเอ้ยไม่ใช่จุงเอ้ย
เออ
ใช่ฟาบูฟาบู
ฟอนบุ๊ก
เออสีสีฟ้าก็ได้นะ
เออเป็นสีฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้า
มา
มี prop ไหมอยากได้
สีฟ้า
prop อะไรไหม
สีฟ้าเป็นพ็อปอะไรดีนะ หูฟังก็ได้นะครับ
เออหรือว่าจะเป็นเครื่องหัวเป็นหูหมี
เออ ใช
เอ่อ
เออ
อืมน่ารักดี
หรือว่าพ็อปหรือว่าพ็อปต้องเป็นในนี่เรียลมี
อ่
อ่า
เออ
า
เอาเข้าเลย
ขายของสุดๆ
อาจจะถือแบบโทรศัพท์เรียวมีมาถ่ายพวกเราก็ได้หรือไม่ก็อยากจะใช้อะไรอ่ะ
เออ
It is free
Innisfree ก็ได้นะ
เออมันเลิศเออ
ซึ่งก็คือคนดูทั้งบ้านก็คือแช่งเรา
โอเคครับ
ด้วยคำว่าตืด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 ที่ออกอากาศไม่ได้
ตึ๊ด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 
โอเคก่อนอะฟอร์ดบุ๊กเขามีแฮชแท็ก
เนี่ยเนี่ยพูดถึงมาโผล่ไปเลยนะ
เอ้ย
มานี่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 
ใครอ่ะ
ไม่เอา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 พี่บุ๊กไงพี่บุ๊ก
โอเค
อ๋อเหรอไม่ได้ใส่คอนแทคไม่เห็น
เออเอ้ยมีการพูดถึงด้วยนะเมื่อกี้
มาดิมาดิพี่บุ๊กมาเลยมามา
มาเนี่ยเนี่ยนี่ไหนเนี่ย
ไม่เข้ามาในร่างมาแล้วเนี่ยอ่ะ
เออ
นี่เพื่อเพื่อให้คนเพื่อให้คนเขารู้กันจริงว่าวันนี้มันการมีการซ้อมเกิดขึ้นจริง
ทำอะไรกันอยู่ไลฟ์เหรอไลฟ์ใช่ไหม อ่า เออ
อ่าเดินโพแล้ว
ซ้อมซ้อมซ้อมสวัสดีครับ
ๆ และนี่ครับเรากำลังจะทำการซ้อมต่อหน้าไลฟ์นะครับผม
อ้าว
ไม่ใช่คนละซ้อม
อ๋ออ๋อคนละซ้อมคนละซ้อม
สู้ๆสู้ๆน่ารักนะครับ
เออ
น้องชื่ออะไรนะ
น้อง
เพิ่มพูนเพิ่มพูน
น้องเพิ่มพูนน่ารักนะครับ
เพิ่มพูน และของน้องของพี่ชื่ออะไรนะ
โทมัสฟ็อกครับ
เออ
ซื้อไปต่อยกันได้นะครับ
เฮ้ย
ตั้งคู่กันได้อ่า
เออ
อ่าไลฟ์ไลฟ์
อ่าได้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 
สู้สู้สู้ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะเมื่อกี้เพิ่งเท้าความว่าฟอร์ดบุ๊กเขาแบบคิดคิดแฮชแท็กไว้ว่าฟอร์ดบุ๊กเอวหวาน
เราเราตั้งใจ
อยาก
อ่า
เอวหวาน
มีแฮชแท็กอะไรแบบนี้ให้แบบวันนั้นมันแบบขึ้นเทรนด์ไหม
อ๋อเอวหวานที่แบบเต้นในหวานเนาะ
เต้นเอวหวาน
คิดอยู่คิดอยู่คิดอยู่ เราต้องมาเราเราพวกเราพวกเรามันพวกเรามัน
คิดอยู่ว่าเต้นเอวหวานหรือเปล่า
step เทพไปแล้ว
เออ
เออ
อย่างเวลาเราอยู่ด้วยกันนี่เรา โอ้โหสุดๆอ่ะเราต้องคิดแฮชแท็กแบบเฟี้ยวๆขอคิดกัน
อืม
คิดไม่ออก
แฮชแท็ก GMMTV Fan Day in Bangkok เอาไม่ใช่เหรอ
ปอนภูวิน
แฮชแท็ก
ปอนภู ปอนภู ปอนภูกูโลเอา
อ่าเป็น
แฮชแท็กอะไรเดีย
มันของเขาเป็นอะไรเอวานเหรอ
เอวหวานเพราะว่าท่าเขามันเอวหวาน
อ๋อเอวานของเรา
อ
เออ
เป็น
ืม
ของเรา
แฮชแท็ก
ปอนภูมิสู้ขัดใจ
เป็นนี่ดีกว่าผมคิดเองเลยผมให้คุณคิดป่ะล่ะผมคิดแล้วล้ำนะบอกให้
อ่ะ ลองเสนอมาสิ
เพราะเขาอาจจะเอวหวานแต่เราหล่อครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นแฮชแท็กปพวสุดหล่อแล้วกัน เห็นไหมเห็นไหม
เออ
อ่ามันมันก็ได้นะ
เอาเป็นปอพวเลยนะอ่ะปอพ
ปพวเลยจะได้แบบ
ไม่แล้วนึงนะคือ
ว
เราเราเราคิดสภาพดูนะถ้ามันขึ้นเทรนนะ
อืม
และอยู่ๆมีคนที่ไม่ได้รู้จักเราสองคน
งงว่าปพ
เลื่อนเทรนมาและเห็นมันขึ้นเทรน
คุณ
มันมันคงติดอะไรในใจอ่ะ
คุณคุณคิดดูว่าคุณคุณคุณคิดดูว่าสมมติเราถ้าเกิดเราตั้งชื่อแท็กธรรมดาอย่างเงี้ยคนก็จะอ่ามีแท็กอันนี้อาจจะเป็นคู่นี้อ่าโอเคแต่ถ้าเห็นเขาว่าสุดหล่อเขาต้องกดเข้ามาดูแน่นอนว่าเอ๊ะมันมีอะไร
มันคงติดอะไรในใจ
อ่าเข้าใจไหม
เออ มันเป็นการแบบ clickbait นิด
ถึงแม้อาจจะคนคนอาจจะคน
อ่าคิดไปแบบอย่างนี้ถ้าตั้งแท็กเป็นปอเชียหรอจังวะ
ๆเอ้
เออ
เออ
ยไม่เอาไม่เอา
บางบางคนบางคนอาจจะกำหมัดแนวแต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องมีคนที่ชอบแน่นอน
เออ
อ่าได้อ่าแล้วแต่เลยแล้วแต่
เออ โอเค
อันอันนี้อันนี้เราพูดไปเล่นๆถ้าเกิดมันจะขึ้นไม่ขึ้นก็อยู่ที่แฟนคลับนะ
เลย พูดไปเล่นๆแบบเนี้ยพูดไปเล่นๆขึ้นไม่ขึ้นก็คือคุณให้เขาทำจริงแหละ
อ่ากระซิบ
คาดหวังแล้วมีความคาดหวัง
กระซิบไว้เฉยๆอ่า
เออว่าอยากให้ขึ้นโอเค
อ่าได้
มา เรามาเข้า session คำถามกัน
มา
มีแฟนคลับถามมาค่ะว่ามีสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วจะได้เห็นใน fan day ที่แรกไหม
เอาจริงๆแล้วการที่ได้ไปเจอแฟนคลับแบบเยอะขนาดนั้นก็ เป็นอะไรที่แบบว่า
อืม
ไม่เคยทำนะ รู้สึกตื่นเต้นมาก
ไม่เอางี้ก่อนเราไม่เคยมีแฟนมีตในไทย
ใช่ไม่เคยเป็นในไทย
เออ
เออ
เลยนะ
อันนี้คือสิ่งที่ไม่เคยทำ
ครับ
อืม
คือ แบ่งแยกเนาะมัน มันหมายหมายถึงว่า มันต้องแยกกันเนาะแยกกันเนาะคือบ้านเราเนี่ยมันจะมีสองอย่างมีแฟนมีตกับคอนเสิร์ต
แยกกันแยกกันแยกกันว่าแยกกัน ใช่
ซึ่งไม่เหมือนกัน
เออ
เหมือนกันใช่
ผมเข้าใจมันอาจจะดูเหมือนเหมือนกันแต่ว่ามันไม่เหมือน
เหมือนกัน
ไม่เหมือน
กันโดย
มันจะเป็น
กัน
definition แล้วอ่า
ใช่มันเป็น feel fan meet meeting อะไรอย่างงี้เราจะเน้นแบบว่าอ่ามีกิจกรรมด้วยกันเล่นเกม
อืม
อ่าเน้นพูดคุย
ด้วยกันอะไรอย่างงี้
ใช่
มากขึ้นพูด
พูดคุยมากขึ้น
เออ
คุยเยอะขึ้นอ่า
ใช่ ผมผมตื่นเต้นนะยิ่งเป็นในที่ของเราแล้วยิ่งตื่นเต้นเลย
อืม
อ่าซึ่งโดยปกติแฟนมีตมันก็จะมีพิธีกรด้วยมีนู่นนี่
อืม
ใช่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 
นั่นด้วยซึ่ง format ก็จะไม่เหมือนกับคอนเสิร์ตที่ทุกคน
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเราจะนันเราจะ run แบบเพลงอย่างเดียวเลยอะไรอย่างงี้
ใช
อืม่
ใช่ใช่ก็
อืม
ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเนาะก็สำหรับคนที่มาดูก็
อืม
ก็บอกให้ทราบแจ้งให้ทราบก่อนว่ามันคืออีก feel หนึ่งดังนั้น
ครับผม
คนละเรื่องกันนะมันมันจะไม่ได้ไม่ได้แบบเบอร์เดียวกันใช่ดังนั้นด้วย
ใช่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  ครับ
พอเป็นอย่างนี้แล้วจำนวนเพลงก็จะไม่ได้เท่าคอนเสิร์ต
ใช่แต่ว่าอย่างน้อยก็ความสุขก็จะเป็นอีก
ด้วย
feel หนึ่ง
ใช่แต่ว่ามันจะเขาเรียกว่า
มันจะใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วยเพราะเราได้คุยกันอ่า
อ่ามันจะใกล้ชิดกันมากขึ้นมันจะไม่เหมือนกันนะ format งานมันไม่เหมือนกันอ่า
ครับเนี่ยไอ้ดังไอ้ดังก็เข้ามาจอยด้วย
เอ้ยอ๋อเหรอดังเข้ามาเหรอ
ดังเข้ามา
เอ้ยอ่ะ
<laughs> ครับผมก็
มาอ่านคอมเมนต์หน่อยไหมลองอ่านคอมเมนต์ดูมีอะไรบ้างไหม
ผมมีอะไรจะ
เพื่อนดังเขียนมาว่า
ว่า
เท่มากเพื่อน
เออ
ใช่สิเท่สีตาแดงกันซะขนาดเนี้ย
นี่ผมอยากจะบอกทุกคนนะผมผมให้ผมให้สโลแกนคำไปแล้วกัน
เออเอามา
ให้ดับให้ double P
Double P
yeah
คืออะไรคะ
ก็ double ก็สอง P ปอนด์ภูวินไงอ่า
สองพีพี อ่ะฮะ อันนี้มันอะไร
จำไว้นะว่า double P มีมีเดี๋ยวผมจะไม่ spoil แล้วกันเอาว่านั่นแหละ
อุ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ Double P
อ่ะ
อ้าวโอเคพักก่อน
ผมผมจะผมผมผมจะผมจะเต้นครับผม
เอ้ยโอเค
ครับ
มามี challenge อะไรที่จะเจอใน fan day ไหมคะ
อืม
มี challenge อะไรเหรอ
เมื่อกี้มีพูดแบบว่ามีเกมลองใบ้ๆสิว่าแบบเกมมันจะเป็น
อ๋อ challenge ในการขายบัตรครับ อย่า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 
เมื่อกี้พูดถึงเกมกันว่าเราจะมีจะมีเกมที่จะได้ใกล้ชิดแฟนๆอ่ะลองใบ้ๆว่ามันจะใกล้ชิดเบอร์ไหนลองมาใบ้ๆกันเองสิสมมติ
โอ้โห ถ้าเกิดทุกคนถ้าทุกคนไม่ตื่นเต้นก็ก็ถ้าทุกคนไม่ตื่นเต้นก็ได้ขึ้นมาบนเวทีอะครับผม
เป็นศิลปิน วู้ย exclusive มากอ่ะ
แล้วก็สามารถขึ้นขึ้นเวทีมาต่อหน้าพวกมาอยู่พวกเราครับผมแล้วก็มีผู้คนอีกเกือบ
เออ
สามพัน คนได้นั่งดูทุกคนด้วยนั่งดูคุณด้วย
เออ เออเลิศเกินอะดิมาเริ่มซ้อมกันไปแล้วแปลว่ามันต้องมีท่าเต้น
อืม
ครับผม
อยาก spoil ท่าเต้นกันไหม
โอ้โหได้เสมออะ
อ่ะลองนะให้หนึ่งขอคนละหนึ่งท่าทำให้พร้อมกันโอเคไหม
ต้องเป็นท่าที่ไม่ได้อยู่ใน pre-hook เพราะว่าท่านั้นปุ๊บทุกคนรู้เลย
ทุกคนรู้เลยโอ้ตายแล้ว
อุ้ยเพลงอะไรอ่ะ
ไม่ได้
ผม
โอเค
ยาก
มันต้องเป็นท่าตอนต้นอ่ะ
คุณคุณเอาท่าแบบเฟี้ยวๆผมเลยปะ
เออ
ท่าแบบยากๆเลยอะ
เออ
ไอ้นี่ไงเอาท่าจบดิ
อ่ะถ้าจบไหม
ต่อต่อต่อเป็นต่อเป็นจบเลย
ต่อจนจบแล้วแล้วขอนึกก่อนนึงอะไรวะเยอะอ๋อ
เออ
อ่าจำจำได้แล้วเนอะจำได้แล้วเนอะจำได้แล้ว
โอเค โอเคเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วมาทำท่านี้พร้อมกันนะคะให้แฟนคลับเดากันว่ามันคือเพลงอะไรอ่ะหนึ่งสองสามเอ้ยโอเค
ถ้าอยากถ้าอันนี้คือนิดเดียวเลยถ้าอยากเห็นท่าที่ยากกว่านี้
อ่า นิดเดียวเลย
อืม
ท่าที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนมาเจอที่แฟนเดย์ครับ
อุ้ย
ครับผม เพราะเราจะเล่นท่ายาก
อ่าเราเราจะเรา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 จะนอนเราจะนอนร้องเพลง
อ่าอันนั้นก็ท่ายากอยู่เหมือนกัน
เรานอนร้องเพลง
โอเคเออ
อ่า
ถือกันมาสักพักแล้วค่ะน้องเพิ่มพูนเรามา introduce น้องกันหน่อยเออ
ครับนี่น้องเพิ่งเกิดได้ไม่นานนะครับผมเพิ่งเห็นวันนี้เหมือนกันก็รู้สึกว่าน่ารักมากๆเลย
เราก็เลียวมันเกินวันเนี้ย
เอาเราพูดจริงๆเนี่ยก็คือคือเรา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 
เราเจอกันแล้วในไลฟ์ขายบัตรไง
เราเจอกันนะในไลฟ์ขายบัตรเนี่ยน้องน่ารักมากเลยนี่
เออ
นี่มีเขียน
พวกเราสองคนดีไซน์เองนะ
มีเขียนข้างหลังด้วยว่าเพิ่มพูนด้วยนี่
เออ น่ารัก
เพิ่มพูนนะผมขอให้ทุกคนที่มาดูพวกเราและแฟนคลับนะเพิ่มพูนขึ้นไปเยอะๆนะสาธุเลย
เออ
อ่า
อ่ะเราถามกันมาทุกคู่แล้วน้องคนนี้ทำอะไรได้บ้างคะ
น้องคนนี้ฟังเพลงครับผมเป็นเป็นนักดนตรีผมบอกเลยเนี่ยเขานะมีความผสมผสานของพวกเราสองคนอยู่ที่ใส่หูฟังนั่นเป็นพ่อภูวิน
เออ
อืม
ชอบฟังเพลงใช่ฟังเพลงชุดชุดชุดอ่าใช่แล้วบวกกับว่า
ทึบทึบทึบเลยเหรอ
หมีก็เหมือนแบบตัวแทนนะผมเป็นเหมือนแบบว่ายังไงนะ แบบ
ของหมีทั้งสองคน
ของมีทั้งสองคนนะครับผมเป็นแบบว่าเหมือนแฟนคลับจะชอบมองภูวินเป็นหมีแพนด้าน่ารักน่ารักส่วนผม
อืม
เออ
ก็เป็นหมีกริซลี่อะไรเงี้ย
อืม
เออ
อืม
แล้วก็ผสมผสานกลายเป็นหมี
น่ารักอืม
ส่วนสีฟ้ากับสีส้มก็จะเป็นสีด้อมครับผมของพวกเราทั้งสองคนรวมกันกลายเป็นหมีเพิ่มพูนสีฟ้าส้ม
อืม
บวกกับหูฟังสีเหลือง
อืม
อืม
ซึ่งในหูฟังตัวเองก็คือกำลังฟังคนจนจะมีสิทธิ์ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
เทตี
เทสดีกูเทสสุดๆ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะเขาฟังเพลงนี้
อ่าทุกคน
เออ อ่ะก่อนหน้านี้แบบ
ตอน ตอนเนี้ย
อืม
บัตรยังเหลืออยู่ตอนนั้นผมจำได้เลยผมเคย ผมเคยผมเคยผมเคยเปิด space ครั้งหนึ่งผมคุยกับแฟนคลับตอนนั้นน่ารักแฟนคลับทุกคนน่ารักมากครับผมอันนี้อาจจะมีทั้งแฟนคลับพวกเราแล้วแฟนคลับอ่าของทุกของบ้าน
ของจี
จี เอ็ม เอ็มที
เอ็ม เอ็มที
วีใช่
วี
ผมจะบอกตอนนั้นผมผม
จะมาลงไลฟ์ในช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี โอเคจ้ะ
ใช่ตอนนั้นผมเปิด space ใช่ไหมแล้วทีนี้ผมก็พูดประมาณว่าแบบเออเนี่ย ผมกับภูวินคิดมาตลอดนะว่าเอออยากจะแบบว่าไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วแบบมี fan meet แล้วในไทยจากในบ้านเราเนี่ยแล้วก็มีคนเต็มฮอลล์แล้วแฟนคลับบอกว่าเนี่ยแค่คนฟัง space ก็ สองพัน กว่าคนแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องเต็มแน่นอนนู่นนี่นั่นเนี่ยผมก็ดีใจมากเพราะฉะนั้นแล้ววันจริงผมว่าอยากจะเห็นนะครับผมว่าคนเต็มฮอลล์ตอนนี้บัตรก็ยังเหลืออยู่นะครับผมสามารถไปซื้อกันได้ ใครจะอยู่ไกลไม่เป็นไรอย่างนั้นพวกเราจะไปมอบความสุขให้ถึงแบบถึงที่เลยถึงแม้จะไม่ได้ต่อต่อหน้าต่อต่อหน้าแต่ว่าใกล้ที่สุด
เออ อืม
นะครับ
แล้วก็มี live streaming ticket ด้วยนะจ๊ะ
ใช
สำหรับคนที่
เออ
่
มาไม่ได้
อุ๊ย มีคนมี inter fan ค่อนข้างเยอะ ลองทักทายหน่อยไหมคะ
Hello.
สวัสดีครับ
ฮะ
เออ
โอเค ได้ได้เหมือนกันไม่ตัดไม่ได้ปิดเลย
Hello, hello, Interfans. Uh, please come to our fan meeting in Thailand because we miss you so much.
อืม
Oh, oh sorry.
ไม่เป็นไร
Sorry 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 sorry
มา
เออเดี๋ยวเต้นเพลงนี้ได้ไหมในคอนเสิร์ต
ฮัลโหล เอส เอ็มเหรอคะ
Sorry sorry
อ่ะ ใดๆแล้ว ตอนนี้บัตรเหลือไม่เยอะ เนาะอ้อนแฟนกันอีกสักรอบ
นะครับผมผมอ้อนได้ทั้งวันอ่ะ
ออนแฟนออนแฟนเหรอ
อ้อนอ้อนคนดูเฮ้
เอ้ย
เฮ้
เอ้ย
so cute
เออ มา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  เดี๋ยวจะใกล้ถึงเวลาต้องไปซ้อมแล้วค่ะ
ครับผมเหรออันนี้ไปซ้อมจริงๆเหรอ
มาฝากกันหน่อย
เออ
ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเค
โอเค ลองอ่านคอมเมนต์กันหน่อยไหม
อ่า
มามามา
I still don't understand, but they are fine. Yeah, you don't, if you don't understand, please come to our fan meeting in Thailand
เออ
on twenty-fourth of
เฮ้ย โฟร์โฟร์โฟร์
เอ้ย
ชีโฟร์มา
on twenty-fourth of September next week, okay?
เรียกชีโฟร์เหรอเอาเห รอ
Please come to Thailand. Oh
เอ้าฮัล
เออ
สาวโฟร์สาวเมื่อวานนี้คุยกับโฟร์ครับผม
โหล
ผมบอกโฟร์ว่าเนี่ยโฟร์มาคอนเสิร์ตไหม ได้เลยพี่เมื่อไหร่เดือนหน้าป่ะ โอ้ย อาทิตย์หน้าก็ได้นะ
เอาพี่มาร์คมาด้วย
ให้พี่มาร์ค
พี่มาร์คมาด้วย
ให้พี่มาร์คปากินมามาลืมตาโชว์นะ
ทั้งโฟร์ทั้งมาร์คตัวบิดทั้งคู่เลยอ่ะเออ
สักพักสักพักคอมเมนต์มาลองให้สามร้อย
เออ
เออโอนเลย
เนี่ยพี่
นะลองดูสิ
นะพี่โฟร์พี่โฟร์พี่โฟร์พี่มาร์คพี่มาร์คกับโฟร์โอ้ไม่รู้จะพูดอะไรละ
อ่ะได้เวลาน้องต้องไปซ้อมละ
โอเค โอเค มาปิดไลฟ์กันหน่อยค่ะ
ครับผมก็
ทุกคนครับผมมาเจอกันนะครับ ก็ร้องนะผมอยากเจอทุกคนมากเลย
อะไรนะ
เออ
อ่ะเอาเลย
มาหาผมหน่อยนะครับผมมาหาผมกับภูวินหน่อยนะเนี่ยดูใกล้ๆนะนี่ผมจะได้เห็นความหล่อของภูวินนะครับผม นะครับเรามาเจอกันนะครับทุกคนผม ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเลยแต่ว่าอีกอาทิตย์หน้าแล้วผมอยากเจอทุกๆคนนะครับ ผมรักทุกคนมากเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วมาเจอกันนะครับ
เพราะมันคิดถึงเธอจัง มาหาหน่อย บ๊ายบาย
นะ
บาย